กำหนด A และ B แทนความยาวของส่วนของเส้นตรง สองเส้นดังรูป จงสร้างส่วนของเส้นตรง เส้นหนึ่งให้มีความยาว A บวก B หน่วย และอีกเส้นหนึ่งให้มีความยาว A ลบ B หน่วย อ่ะ เรามาเริ่มทำกันข้อสอง ขั้นแรกนักเรียนจะต้องมีส่วนของเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่ง ให้มีความยาวพอสมควร แต่ต้องยาวมากกว่า A กับ B นะ อ่ะ เราก็ลากเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งก่อน ได้เส้นตรงเส้นหนึ่งแล้ว ได้ส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งแล้ว นักเรียนก็ ไปวัดความยาว A ในหนังสือ แล้วก็ความยาว B ในหนังสือ เพื่อที่จะมาเขียน A บวก B นะ นักเรียนได้เส้นตรงเส้นส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งแล้วใช่ไหม นักเรียนก็มาวัดนะ มาวัด A มาวัด A เพื่อที่จะทำเป็น A บวก B นะคะ เราทำ A บวก B ก่อนนะนักเรียนนะ อ่า นักเรียนวัด A ก่อน วัด A ในหนังสือนะ นักเรียนก็จะได้วัด A ในหนังสือได้ประมาณนี้นะคะ วัด A นี่คือการวัด A ในหนังสือเสร็จแล้ว ก็คือวัดจุดปลายของทั้งสองข้าง เมื่อวัด A มาได้แล้วนักเรียนก็เอามา ที่จุดปลายทำเป็นจุดกึ่งกลาง นำจุดปลายจุดหนึ่งเป็นจุดกึ่งกลางแล้วเขียนส่วนโค้งค่ะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนของเส้นตรงที่นักเรียน เอ่อขีดไว้แล้ว นะคะนักเรียนก็จะได้ความยาวตรงนี้ก็คือ A หน่วยแล้ว ทีนี้เขาให้เราทำ A บวก B A บวก B เราก็ได้ A หน่วยแล้ว เราจะต้องหามาอีกบวก B นะคะนักเรียนก็ต้องไปวัดมาจากในหนังสืออีกเช่นเดิมนะคะ วัด B มา วัด B มานะคะ วัด B มา B ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้ความยาวเท่ากับ B แล้ว ใช้วงเวียนวัดนะคะ เราก็ได้ความยาวเท่ากับ B แล้ว นักเรียนก็เอามาทำในสมุดของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ A แล้ววัดต่อจาก A ไปเป็น B นะ เป็น B นะ ใช้จุดกึ่งกลางที่ส่วนโค้งตัดกับเส้นตรง ใช้จุดกึ่งกลางที่ส่วนโค้งตัดกับเส้นตรง ได้ B แล้ว เขียนส่วนโค้ง ใช้จุดกึ่งกลางที่ส่วนโค้งตัดกับเส้นตรง แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดเส้นตรง ได้ความยาว B แล้วนะคะ แล้วเราก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง A B มีความยาวเท่ากับ A บวก B A บวก B A ส่วนของเส้นตรง A B มีความยาวเท่ากับ A บวก B แล้ว